ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยมาฟันธงหลังชั่งรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งทำการแข่งขันในเวลาบ่ายสองครึ่งผมเองก็เดินทางไปพากย์ให้กับสมาชิกในเวทีทุกคู่ทุกช่องทุกคู่เลยนะครับนะถ้าเกิดว่าคู่ห้าคู่หกมีการถ่ายทอดสดผมเองก็จะพากย์ให้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยอยากฟังผมพากย์มวยในเวทีช่องเจ็ดในวันนี้ มวยหู วี พี พกเครื่องเข้าเวทีฟังเฉพาะช่องเจ็ดช่องเดียวนี่ก็คิดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเพราะว่าต้องเสียสละเครื่องให้หนึ่งเครื่องนะครับนะแล้วก็ มวยหู ฟังช่องเจ็ดนะครับนะเป็นมวยหูก็คิดหนึ่งร้อยบาทฟังช่องเจ็ดช่องเดียวเช่นกันนะครับนะถ้าเกิดว่าชอบอยากจะฟังก็สามารถโทรไปสมัครได้ครับนะศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปดนะครับนะศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปดแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับนะศูนย์ เก้า สาม หก สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม หก สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับนะก็โทรไปสมัครกันได้เลยนะครับตอนนี้ก็ยังพอมีเครื่องเหลืออยู่นะครับยังพอมีเครื่องเหลืออยู่ก็ โทรไวก็จะได้ฟังไวนะครับนะวันนี้มวยก็ถือว่าคู่ขี้สูสีและก็เป็นการมีมวยชิงแชมป์ด้วยที่ช่องเจ็ดนะครับก็มาว่ากันคุยคู่มวยคู่ที่หนึ่งครับเป็นการฟันธงหลังชั่งหลังจากที่นักมวยชั่งน้ำหนักกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงเพชรเมืองทองสพงษ์อมรพจนะขฝ่ายนวลสอนทะนงรถสวยจ่าเจตนะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันด้วยกันน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะ สำหรับรูปร่างนี่จะเป็นทางด้านของเพชรเมืองทองครับที่จะได้เปรียบรูปร่างสูงยาวใหญ่กว่าชัดเจนนะครับนะเมื่อเช้านี่ทางด้านของเพชรเมืองทองก็ลดไปเล็กน้อยนะครับนะส่วนทั้งส่วนทางด้านของสอนธนงนี่จะ ลดเยอะนะครับน่าจะคุมมาเยอะนะแล้วก็ดูว่าจะลดนานลดเหนื่อยด้วยนะครับนะก็คือ กระโดดเชือกนะกระโดดเชือกสลับวิ่งสลับพักนะคือเหนื่อยอ่ะเหนื่อยเลยนะก็มานั่งพักแล้วก็ไปกระโดดต่อนะครับนะก็หลายรอบใช้เวลาลดอยู่ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงกว่าๆเลยนะครับแล้วก็ไปชั่งก็ผ่านหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับส่วนทางด้านของเพชรเมืองทองก็เกินเล็กน้อยก็วิ่งสบายๆนะครับนะผมดูการวิ่งของทางด้านของเพชรเมืองทองนี่จะวิ่งได้สม่ำเสมอกว่านะครับวิ่งรวดเดียวไม่มีหยุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นสภาพร่างกายของทางด้านฝ่ายแดงเพชรเมืองทองดีกว่านะครับ สำหรับทางด้านของเพชรเมืองทองในอายุ สิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนจากสงขลากระดูกมวยก็ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งนะซ้อมอยู่ที่สพงอมรเข้าไปปอนด์ก็ ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมเวทชกประจำก็ หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ปี หกเจ็ด ชกไปแล้วสามครั้งก็ชนะทั้งสามครั้งเป็นการน็อกหนึ่งครั้งในยกที่สี่ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดได้แปดครั้งนะชนะหกครั้งเป็นการน็อกหนึ่งครั้งในยกสี่แล้วก็แพ้สองครั้งเป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สามไม่เคยชกที่ช่องเจ็ดมาก่อนนะครับนะเคยชกที่ช่องสามในรายการเกียรติเพชรนี่แหละครับ เมื่อคู่นี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับนะมวยซ้ายเจอมวยซ้ายครับรูปร่างจะสูงยาวได้เปรียบเห็นชัดเจนทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลูกครับได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกเป็นตะในชกวงนอกวงในดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะครับนะทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงข้อแขนนี่จะแข็งนะและอาวุธนี้ก็ถือว่าหนักแรงด้วยนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินสอนธนงรถสวยจ่าเจตนะครับสอนธนงนี่ก็อายุ สิบห้า ปี หนึ่งร้อยหกสิบ เซนก็ต่ำกว่าประมาณ สิบ เซนจากโคราชนะกระดูกประมาณสัก เจ็ดสิบ ครั้งแต่เมื่อเช้านี่ตัวนักมวยบอกว่าชกมาเป็นร้อยนะครับแล้วก็ปล่อยๆก็ สี่สิบเจ็ด ก็ถือว่าปล่อยๆน้อยกว่า สาม กิโลนะตัวเล็กกว่าชัดเลยนะบางด้วยนะครับนะทางด้านของสอนธนงนี่ทั้งเล็กทั้งบางด้วยนะครับนะเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ปอนด์ปีหกเจ็ดนี่ชกไปแปดครั้งก็ชนะคะแนนสองครั้งแพ้ห้าครั้งเป็นการแพ้น็อกสองครั้งในยกที่สอง สามแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่สิบสี่ครั้งนกชกหนึ่งครั้งในยกที่สามและแพ้น็อกสองครั้งในยกที่สองและยกที่สามชกที่ชกเจ็ดมาสองครั้งก็แพ้ทั้งสองครั้งเป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สองด้วยนะครับแล้วก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างเป็นรองเล็กกว่าชัดเจนนะครับบางกว่าบางเฉียบเลยนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือเข่าในครับรู้ครับได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกปีทในชกวงนอกวงในก็เก่งพอๆกันก็มีทั้งนอกมีทั้งในนะครับนะอาวุธมวยก็ถือว่าไม่ได้หนักแรงมากนักนะเคยเคยนอกคู่ชกเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะวงในนี่ก็ดูว่าจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับนะวงในไม่ค่อยเท่าไหร่ก็ดูว่ากดแขนไล่แขนนี่มีทั้งขึ้นคอมีทั้งลงเอวนะคู่นี้นี่วงนอกนี่คู่ขี้สูสีแต่ว่าวงในผมดูว่าทางด้านของเพชรเมืองทองดีกว่านะครับ เมื่อคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่ต้นๆผมอ่านว่าอาจจะกินสอนสนองยากนิดหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นเดทเปิดอยู่ที่ทางด้านของเพชรเมืองทองประมาณเสียต่อแปดนี่ผมดูว่าเป็นเรทที่แพงไปนะครับนะก็รอราคาตื้นๆนะถ้าที่ฟังผมอยู่ก็เดี๋ยวจะมีจังหวะให้เข้านะครับราคาตื้นๆหรือว่าตกเป็นรองเล็กน้อยค่อยเข้าเรื่องเพชรเมืองทองแล้วก็ลุ้นกันปลายๆนะครับฟันธงหลังช่างยังชอบไปที่ทางด้านของเพชรเมืองทองสพงษ์อมรนะครับสำหรับมวยช่องเจ็ดในวันนี้ไม่มีมวยเปลี่ยนแม้แต่คู่เดียวนะครับตั้งแต่คู่หนึ่งถึงคู่ที่หกนะแต่ว่าผมจะฟันธงหลังช่างไว้ทั้งหมดห้าคู่นะครับ เพราะว่ามีมวยชิงแชมป์นะครับก็คิดว่าถ้ามีการเกิดขึ้นก็น่าจะได้สักอีกหนึ่งคู่ก็คือคู่ที่ห้าซึ่งผมเองก็จะพากให้ด้วยถ้าเกิดว่ามีการชกถ่ายทอดสดคู่ที่ห้านะครับคู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างธนาแดงเพชรดีสพงอมรพัฒนาขฟานมฤทธิชัยพอหอมกลิ่นมวยคู่นี้รูปร่างนี่ก็ดูว่าจะปาดหัวตัวเท่านะครับทางด้านของฤทธิชัยอาจจะได้ลอยกว่าเล็กน้อยด้วยซ้ำนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงเพชรดีสพงอมรนี่เมื่อเช้านี่ลดน้ำหนักเสร็จเป็นคนสุดท้ายนะครับนานน่าจะเกินประมาณสักปอนด์กว่าๆเกินสองปอนด์แต่ว่าอากาศมันหนาวมากนะครับเมื่อเช้านี่ก็เลยเสร็จประมาณสักแปดโมงกว่านะครับนะเกินจุด ช่างหลังสุดนี่เกินอยู่จุดสี่นะครับนะเกินอยู่จุดสี่ก็ก็เสร็จประมาณแปดโมงอ่ะนะจุดสี่นี่ก็ใช้เวลาวิ่งนานเหมือนกันนะก็คือก่อนหน้านี้ก็น่าจะลดมาประมาณสักชั่วโมงกว่าแล้วนะครับนะก็เสร็จเป็นคนสุดท้ายก็ถือว่าลดนานแล้วก็ค่อนข้างที่จะ เหนื่อยพอสมควรเหมือนกันนะครับนะเพราะว่าใส่ชุดนี่หนาตึกเลยหนาหนาเตอะเลยนะ <coughs> คิดว่าการคุมน้ำหนักของทางด้านฝ่ายแดงนี่น่าจะลำบากนะครับ สำหรับทางด้านของเพชรตี้นี่อายุ สิบแปด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนจากหนองบัวลำพูนะชกมา สามสิบห้า ครั้งซ้อมอยู่สพงบสงขลาปล่อยๆหกสิบเอ็ด กิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปี หกเจ็ด ชกไปแล้ว หก ครั้งก็ชนะน็อกสองครั้งในยกที่สามยกที่ห้าแล้วก็แพ้สามครั้งเสมอหนึ่งครั้งชกเวทีเมืองกรุงมาสิบสองครั้งน็อกคู่ชกสามครั้งในยกที่สามทั้งหมดเลยนะครับนะแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าน่าจะยืนระยะครบห้ายกไม่เคยชกที่ช่องเจ็ดมาก่อนนะครับนะเป็นมวยจากสายพลังใหม่นะก็ชกอยู่ที่อ้อมน้อยหรือว่าเคยชกอยู่แถวอตกสามเมื่อก่อนนะครับนะ ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ดูว่าจะสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับดูครับได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีท่อนอกปิดไหนชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับประเภทถอยข้างเชือกนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายเพชรตี้ ส่วนทางด้านของฝ่ายนนท์ฤทธิชัยพอหอมกลิ่นนะครับเมื่อเช้านี้ก็มาทำน้ำหนักมาดีเลยนะครับนะก็มาชั่งทีเดียวผ่านนะครับแล้วก็ขาดไปประมาณสักจุดสองนะ ฤทธิชัยพอหอมกลิ่นอายุ ยี่สิบ ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนก็สูงกว่า สอง เซนจากอุบลกระดูกมวยก็ประมาณสัก ห้าหกสิบ ครั้งนะก็ปล่อยๆก็ ห้าสิบแปด กิโลกรัมเวทชกประจำก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ปี หกเจ็ด ชกไปแล้ว หก ครั้ง ก็ชนะ หนึ่งครั้งนะปี หกเจ็ดนี่ชนะน็อกหนึ่งครั้ง ยี่สิบและแพ้สี่ครั้งเป็นการแพ้น็อกสองครั้งในยกสาม สี่แล้วก็เสมอหนึ่งครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดใน ยี่สิบ ครั้งน็อกคู่ชกสามครั้งในยกที่สาม สี่แล้วก็แพ้น็อกสองครั้งในยกที่สามกับยกที่สี่นะครับนะชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดที่เก้าครั้งเลยก็ชนะสี่ครั้งเป็นการน็อกสองครั้งในยกที่หนึ่งกับยกที่สี่แล้วก็แพ้คะแนนสี่ครั้งแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งที่ช่องเจ็ดนะครับนะก็เป็นมวยของประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับมีทั้งนอกมีทั้งในนะนอกในก็ผมดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะชกอยู่ที่ช่องเจ็ดสม่ำเสมอกว่านะครับแล้วก็อาวุธมวยหนักแรงทุกลูกเลยเข่าในนี่ก็ถือว่าปล้ำฟัดรัดตีดีมีขวางหน้าสะดันแทงด้วยนะครับนะทางมวยนี่จะต้องเดินเข้าหาผมดูว่าราคาน่าจะพลิกไปพลิกมานะครับอยู่ฝั่งไหนก็น่าจะออกตัวได้นะครับนะ สำหรับมวยคู่นี้ก็เคยชกกันมาแล้วหนึ่งครั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาวันนั้นหนึ่งร้อยเอ็ดปอนด์ยี่สิบหกปอนด์ที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยหนึ่ง สอง สามในเพชรตี้ก็ออกนำนะครับนะเพราะว่า ต่อยเอาทางด้านของฤทธิชัยนี่วูบวาบวูบวาบแล้วก็เซียนขาใหญ่ก็เลยแห่กันต่อทางด้านของเพชรตี้นะครับนะแต่ว่ายกที่สี่นี่ฤทธิชัยนี่ออกมาเดินเตะเข้าทุกเม็ดนะครับนะเตะซ้ายหน้าเข้าทุกเม็ดเลย คือเตะไปเตะมานี่ทางด้านของเพชรตี้ออกอาการยุบนะก็ราคาก็พลิกกลับมาเป็นทางด้านของฤทธิชัยต่อนะครับนะแต่ว่าครบยกนี่ยกห้านี่ก็ออกมา ทางด้านของฤทธิชัยก็ออกมาตั้งรับนะทางด้านของเพชรตี้ก็ออกมาเดินทำได้บ้างไม่ได้บ้างนะเสียงเฮบรรยากาศเสียงเชียร์นั้นดีกว่าครบยกทางด้านของเพชรตี้เป็นต่ออยู่สองต่อหนึ่งนะครับนะเป็นต่อสองต่อหนึ่งแต่ผมดูว่าฤทธิชัยชนะนะครับนะผมตามสายตาผมดูว่าฤทธิชัยไม่แพ้นะกรรมการก็ชูให้เสมอกันไปนะครับคือให้คะแนนนี่สี่สิบแปดต่อสี่สิบแปด สองเสียงแล้วก็เป็นทางด้านของฤทธิชัยชนะสี่สิบเก้าต่อสี่สิบแปด หนึ่งเสียงนะครับไม่มีทางด้านของเพชรตี้ชนะแม้แต่คนเดียวนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนั้นนี่ถ้าดูตามสายตานี่ผมดูว่าฤทธิชัยชนะจริงนะแต่ถ้าเกิดว่าบรรยากาศเสียงเชียร์นี่ขาใหญ่เขาค้ำทางด้านของเพชรตี้อยู่นะครับมาเจอกันใหม่นัดนี้ก็คงจะคู่ขี้สูสีพลิกไปมาทางมวยฤทธิชัยต้องเดินผมอ่านว่าราคาฤทธิชัยต้องออกนำนะถ้าจะแพ้ก็พลิกแพ้ในยกท้ายๆนะครับนะฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ด้านของ ฤทธิชัยพอหอมกลิ่นนะครับ คู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงอันฟี่สอเดชพันธ์พบทางด้านของฝ่ายนูนเพชรสามารถ เพชรเกียรติเพชรนะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ปอนด์นะครับนะทางด้านของอันฟี่ก็มาพอดีส่วนทางด้านของเพชรสามารถนี่มาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์กว่าก็ลดไปหนึ่งปอนด์กว่าก็ใช้เวลาลดประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ทางด้านของอันฟี่นี่รูปร่างนี่อันฟี่นี่ก็จะได้เปรียบสูงยาวกว่าเล็กน้อยนะครับนะส่วนทางด้านของเพชรสามารถนี่จะได้ในเรื่องของส่วนหนานะครับแต่ว่าต่ำกว่าไม่เยอะนะครับทางด้านของอันฟี่ก็อายุยี่สิบสี่ปีหนึ่งร้อยแปดสิบเซนจากอังกฤษกระดูกมวยก็ประมาณสักยี่สิบครั้งนะชกประจำก็ประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ปีหกเจ็ดชกไปแล้วห้าครั้งก็ชนะสามครั้งเป็นการน็อกหนึ่งครั้งในยกที่สองแล้วก็แพ้คะแนนหนึ่งแพ้คะแนนสองครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็สิบครั้งนะก็ชนะ เจ็ดครั้งเป็นการน็อกสองครั้งในยกที่สองที่สี่แล้วก็ไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนะครับนักมวยที่ทางด้านของอันฟี่เคยชนะมานี่ก็เคยชนะแสงมณีนะครับนะแสงมณีหรือว่าเจ้าบอลนี่แหละนะชนะดามพัดรันชัยก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับในชนะแสงมณีได้ก็ไม่ธรรมดานะครับ ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวได้ลอยทรงมวยประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในบูสู้ดันยันห้ายกนะครับนะรับวุฒิของชกท้าดวลชวนแลกตลอดเกมนะประเภทมีหมัดมีศอกออกอาวุธสารพัดเลยขึ้นไปนี่เดินใส่อย่างเดียวครับอันฟี่นะเพราะว่านักมวยฝรั่งนี่เขาจะไม่มีมาดูชั้นดูเชิงนะครับนะขึ้นไปเดินใส่นะวงในนี่มีขวางหน้ายัดไส้ดันแทงเพราะว่าซ้อมอยู่ที่สอเดชพันธ์นะครับขวางหน้ายัดไส้ดันแทงมีกระโดดเข่าลอยด้วยนะอ่าแล้วก็มีศอกนี่ฟันตลอดเลยนะครับนะก็เป็นมวยที่ขยันแล้วก็ผมเชื่อเลยเชื่อว่าไม่เคยแพ้น็อกใครมาก่อนเพชรสามารถไม่น่าจะน็อกทางด้านของอันฟรีได้นะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายนวลเพชรสามารถ เพชรเกียรติเพชรนะครับก็อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนก็ต่ำกว่าสองเซนจากจันทบุรีกระดูกมวยประมาณสักหกสิบครั้งนะก็เวทชกประจำก็ประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ปีหกเจ็ดชกไปหนึ่งครั้งก็แพ้คะแนนให้กับทางด้านของอันฟี่นี่แหละชกเวทีเมืองกรุงมา ยี่สิบ ครั้งน็อกคู่ชกสองครั้งและไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงเช่นกันนะครับมวยคู่นี้ผมก็เลยอ่านว่าน่าจะสู้กันยันห้ายกแล้วก็วัดใจกรรมการเลยนะครับนะเพราะว่าเป็นมวยชิงแชมป์นะครับนะอยู่ที่วาสนาของนักมวยด้วยนะครับนะเข้ากรุงมาตั้งแต่ปีห้าแปดนะครับแต่ยังไม่เคยชกที่ช่องเจ็ดมาก่อนสำหรับทางด้านของเพชรสามารถก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวเสียเปรียบเล็กน้อยทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับครับได้เก็บการวุฒทำได้ดีกว่าชกวงนอก เก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับนะก็ประเภทถอยข้างเชือกนะ แต่ว่ามีหมัดมีศอกคือศอกเนี่ยตั้งแขนฟันศอกนี่ทางด้านของเพชรสามารถนี่ทำได้ดีนะครับนะแต่ว่าติดทรงถอยข้างเชือกนะครับฝีมือมวยกระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยนั้นดีกว่าแต่ว่าสภาพร่างกายในผมดูว่าทางด้านของอันฟี่นั้นดีกว่านะครับ มวยคู่นี้ก็เคยชกกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับนะก็เป็นทางด้านของอัมฟี่เป็นฝ่ายชนะคะแนนมาเมื่อวันที่สิบเมื่อวันที่แปดธันวา ที่ผ่านมานี่นะครับนะวันนั้นก็เป็นรายการวันเกิดลุมพินีพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์วันนี้ชกกลางวันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แต่ว่าเป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์นะครับนะก็ถือว่าเป็นน้ำหนักหลอกนะครับน้ำหนักจริงคือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แต่ว่าเป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ก็คือขึ้นกระดานหลอกไว้นะครับนะก็ชกที่ลุมพินีนะวันนั้นก็เป็นทางด้านของอันฟี่นี่ยกสี่ยกนี่ก็ชนะเห็นนะแต่ว่ายกห้านี่ทางด้านของเพชรสามารถนี่ก็ มาตั้งรับก็ถือว่าทำได้ดีแหละนะก็พยายามที่จะหลอกกรรมการแต่ว่ากรรมการก็ชูให้ทางด้านของอันฟี่เป็นฝ่ายชนะไปนะครับมาเจอกันใหม่นัดนี้รูปเกมก็คงไม่ต่างไปจากเดิมอันฟี่ก็คงจะเดินเข้าใส่ส่วนทางด้านของเพชรสามารถก็คงตั้งรับจับทางไปเรื่อยนะครับนะทางด้านของอันฟี่นี่ขึ้นไปนี่ก็ใส่เลยครับนะสมจิตก็ไม่ต้องคิดเลยมากครับนะขึ้นไปก็ใส่อันฟี่ถ้าจะแพ้ก็แพ้เหลี่ยมแพ้เชิงในยกท้ายๆนะครับนะต้นๆฝรั่งยังไงก็ขยันตั้งแต่ต้นเกมฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ทางด้านของอันฟี่สวเดชพันธ์นะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นการชกกันของคู่เอกครับเพชรสยามจอพัทยาพบกับทางด้านของฝ่ายนวลสิงห์ดำกาแฟโฟกัสมวยคู่นี้ก็มาน้ำหนักกันสบายๆนะครับนะทางด้านของเพชรสยามนี่รูปร่างนี่จะได้สูงยาวใหญ่กว่าชัดเจนนะครับนะเพชรสยามนี่อายุ ยี่สิบ ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนจากสุรินทร์กระดูกมวยเป็นร้อยปล่อยๆก็หกสิบเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบวันนี้ชกหนึ่งร้อยยี่สิบสองก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาสองปอนด์แต่ว่าชกกลางวันนะครับปีหกเจ็ดนี่ก็ชกไปเจ็ดครั้งนะก็ชนะสามแพ้สี่น็อกหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้น็อกสองครั้งชกเวทีเมืองกรุงมาสามสิบห้าครั้งแล้วก็ชกเจ็ดครั้งและแพ้น็อกสี่ครั้งชกที่ช่องเจ็ดมาเก้าครั้งชนะแปดแพ้หนึ่งเป็นการแพ้น็อกในยกที่สามก็เป็นมวยซ้ายเจอมวยซ้ายนะครับรูปร่างจะสูงยาวได้เปรียบ นะตัวนี้หนาปึ๊กนะเนื้อตัวนี้ดีกว่าชัดเจนนะครับทรงมวยก็ประเภทฝีมือเข่าในมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับเหลี่ยมตัวนี้เหลือร้ายเลยนะ แข้งซ้ายนี่จัดจ้านหนักแรงครับนะถ้าเกิดว่าทำได้จะทำเป็นชุดนะทำเป็นชุดแล้วก็ออกนะครับนะเตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วฉากออกวงในก็ขวางหน้ายกซ้ายเดินแทงนี่เจ็บแล้วก็มีเหลี่ยมหักล้มเตะทิ้งที่ดีกว่านะธาตุมวยผมดูว่าจะดีกว่าด้วยนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินสิงห์ดำกาแฟโฟกัสนี่ก็อายุ ยี่สิบสาม ปี หนึ่งร้อยหกสิบแปด จากโคราชกระดูกมวยมาสัก แปดสิบ ครั้งนะซ้อมสจเล็กมาหนองครับปล่อยๆก็ ห้าสิบห้า กิโลกรัมนะครับนะปล่อยๆปล่อยๆใน ห้าสิบแปด กิโลกรัมก็น้อยกว่า สอง กิโลครับเวทชกประจำก็ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ปีหกเจ็ดชกไปแล้ว เจ็ด ครั้งก็ชนะ สี่ แพ้ สาม เป็นการแพ้นกทั้ง สาม ครั้งด้วยนะครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็ สี่สิบ ครั้ง น็อกคู่ชกหกครั้งแล้วก็แพ้น็อกแปดครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่สาม สี่มากที่สุดเคยชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดนี่หกครั้งนะก็ชนะสี่เป็นการน็อกสองครั้งแล้วแพ้สองแพ้น็อกหนึ่งครั้งเคยแพ้น็อกที่ช่องเจ็ดคนละหนึ่งครั้งในยกที่สามเหมือนกันเลยนะครับก็เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างนี่จะเป็นรองนะทรงมวยก็ฝีมือเข่าในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับต้นๆนี่ผมดูว่าจะเป็นรองนะเพราะจังหวะนี้ช้ากว่าเพราะมวยที่จะมาเร่งในยกที่สี่ผมก็ดูว่าอาจจะเร่งไม่ทันนะครับ มวยคู่นี้ก็เป็นมวยซ้ายชกกับมวยซ้ายนะครับนะก็เป็นทางด้านของเพชรสยามนี่จะไม่ค่อยแพ้มวยซ้ายเท่าไหร่ส่วนทางด้านของสิงห์ดำจะแพ้มวยซ้ายมากกว่านะครับนะทางมวยขึ้นไปนี่ทางด้านของเพชรสยามก็คงจะออกนำก่อนนะครับนะมีราคาดีๆก็เข้าทางด้านของเพชรสยามแล้วก็ค่อยออกตัวซื้อขายบางทุนกันนะครับนะถ้าทางด้านของเพชรสยามนี่ มาสู้มานิ่งนี่เผลอๆนี่ก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นลำดับนักชกได้เลยนะครับหรืออาจจะม้วนเดียวจบก็เป็นได้นะครับฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ทางด้านของเพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามและก็ให้ทางด้านของเพชรสยามเป็นมวยเด็ดตัวเดียวเลือกเล่นของช่องเจ็ดในวันนี้ด้วยนะครับ สำหรับคู่ที่ห้านะครับนะคู่ที่ห้านี่เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงมรกตเอราวัณพบทางด้านของฝ่ายน้ำเงินยอดขุนพลสพงษ์อมรมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงก็ลดไปจุดสองก็สบายสบายนะครับมาเพราะว่าชกเวทเล็กกว่าส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินยอดขุนพลก็มาเกินไปหนึ่งปอนด์ใช้เวลาลดประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับนะสำหรับทางด้านของมรกตเอราวัณนี่ก็ถือว่ากระดูกมวยบมวยเวทีเมืองกรุงอย่างน้อยเคยมาชกที่กรุงเทพหนึ่งครั้งทั้งคู่ไม่เคยชกที่ช่องเจ็ดส่วนทางด้านของยอดขุนพลนี่ก็เคยชกที่ กรุงเทพประมาณสักห้าครั้งนะกระดูกมวยจะดีกว่านะครับนะทั้งคู่นี่ก็เป็นมวยทางใต้ด้วยกันนะหัวหน้าค่ายก็รู้จักกันดีเมื่อเช้านี่ก็เห็นผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็คุยกันกระหนุงกระหนิงนะครับนะก็คิดว่า ทั้งคู่เนี่ยน่าจะ น่าจะ น่าจะชกกันสนุกอ่ะนะเพราะว่า เขาคาดการณ์ว่ามวยคู่นี้ ทั้งสองฝ่ายคาดการณ์ว่าคู่นี้ไม่น่าจะครบห้ายกนะครับนะกระดูกมวยทางใต้นี่มรกตดีกว่าเพราะว่าจะชกเยอะกว่าแต่ว่ากระดูกมวยเวทีเมืองกรุงทางด้านของยอดขุนพลดีกว่าทั้งคู่ก็เป็นมวยขวาด้วยกันรูปร่างก็สูงยาวเท่ากันนะทรงมวยก็เป็นฝีมือเข่าในครับกระบายเก็บการวุฒิของชกก็ถือว่าพอใช้ได้ด้วยกันทั้งคู่นะครับนะก็ ในเรื่องของ ในเรื่องของ ความได้เปรียบ ในเรื่องของน้ำหนักนี่ทางด้านของยอดขุนพลนี่เขาจะชกประมาณหนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบแปดนะวันนี้ชกหนึ่งร้อยสิบสามก็คุมประมาณสัก สามสี่ โลส่วนทางด้านของมรกตนี่จะชกเวทเล็กกว่านะครับนะก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับนะเพราะฉะนั้น ผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของ ยอดขุนพลน่าจะได้เปรียบในยกท้ายๆนะครับนะ ฟันธงหลังชั่งคู่ที่ห้ายังชอบไปที่ทางด้านของยอดขุนพลสพงษ์อมรคู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมานะครับนะก็ครบถ้วนกันทั้ง ห้าคู่นะครับนะวันนี้ฟันธงหลังชั่งกันห้าคู่ผิดถูกแบบไหนอย่างไรผมไม่ใช่เทวดานะครับนะที่จะวิเคราะห์มวยถูกไปหมดนะครับนะแต่ว่าช่องเจ็ดมวยไม่เปลี่ยนถอนแทนก็จะวิเคราะห์ง่ายขึ้นนะครับนะส่วนช่องห้านี่มวยจะเปลี่ยนสามคู่ผมก็เลยไม่วิเคราะห์ให้นะครับนะเพราะว่ามวยเปลี่ยนกันมากเกินนะวิเคราะห์ไปผิดก็โดนด่านะครับนะก็เอาเป็นว่า ดูเล่นนะครับดูเล่นนะครับสำหรับช่องห้าส่วนช่องเจ็ดก็ฟันธงหลังชั่งให้เหมือนเดิมนะครับนะก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ